อืมโอ้ทั้งนั้นเกือบเต็มถุงเลยครับ โอ้คักคัก ลงปลา ลงแหจับปลาบ้านบ่อบึง
เกี่ยวตายตายขาดบ่
ตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ
เกี่ยวหรือหยัง
โอ้คักคักพี่น้อง อือหือพุ่น
เนี่ยแล้วเจ้าคือได้ปลาเงี้ยง
เออพุ่นอ่ะเต็มเลยทั้งนั้น
ไปอย่างที่คักที่เนี่ย
เออ
หูดับ
ทั้งนี้ก็ได้หลายอยู่
พ่อโตเลย อ้างกันแล้ว
โอ้ยกผู้เดียวบ่ได้เด้อต้องยกซอยแล้วเด้อนั่น อือได้กระโหบักใหญ่เลยครับพี่น้อง พุ่น อืม ต้องยกสองคนเลยครับพี่น้องขึ้นมา เพิ่นละขึ้นมาเบิ่งกันครับบาดนี้
ว่างสวดเนาะ อย่าว่างดินอย่าว่างดิน ขึ้นรถ
อ่าขึ้นรถเลยเพิ่นว่า อืม อ่ามาเบิ่งกันชัดๆบาดนี้ ใส่ละกระโหบักใหญ่บังหั่น
นี่เด้
<laughs> โอ้ยใหญ่แม่ไข่บ่
บ่พอท่านใครปลา
บ่ อืม
โอ้โหมันใส่ไงตัว
บ่
ปล่อยหลายปีมันไง
อืม
สิบกว่ากิโล
ตัวใดใหญ่กว่ากัน
บ่
ตัวนี้กับตัวนี้ตัวใดใหญ่กว่ากัน
ยี่สิบโลก็มี
โอ้ปีนั้นซื้อตัวละหกโลพุ่นเด้
บ่ อืม
ตัวนี้ได้ปลาหยัง
สุดยอดสุดยอด
อีกคู่นึง
อืม
ใหญ่ๆพี่น้อง
ตัวใหญ่นี่ละ เออ
อืมกระโหพี่น้องใหญ่ครับคุณ
ตัวใดใหญ่
กระโหกระโหโอ้กระโหได้สองตัวนี่บ่ครับ
ทำกันบ่
แค่นี้ล่ะ
เอาตัวนี้
มันสามโล
เออไปฟังใครล่ะฟังน้ำมีออนเนาะ
สามโลกลัว สั่งใส่
ไม่ออนนะก็ซิ่งบ่
แล้วว่าบ่ต้องสั่งดอกกาวเลยสามโลแล้วว่า <laughs>
กะเอาเลยบ่
เอาง่ายๆก็ได้
เออกาวไปเลยตีเป็นสามโลไปเลยเนาะยังบ่ยาก เสี้ยนมาแต่ทั้งใดเนาะครับเนี่ย
มาแต่นี่ละราศีตะบนดูนี่ละ
อ๋อตำบลดูอำเภอราศีสไลด์เฮาเนี่ย เสี้ยนมานมานครับพี่น้องเพิ่นมานขนาดเลยเสี้ยนมาจากราศีสไลด์ Sisaket อ้าวพูดละพุ่นเพิ่นจับโซ่แล้วพุ่นน่ะ เพิ่นจับโซ่แล้วทั้งนี้เพิ่นสิเอาเมื่อไปปรุงอาหารแล้วเพิ่นว่าต้มยำบ่ครับเนี่ย
ครับสุดยอดแล้วต้มยำ
อ่าเอาไปต้มยำเพิ่นว่า
ต้มยำนี่สุดยอด
แม่นบ่
ปลานี่
ปลากระโห้นี่ต้มยำนี่สุดยอดเลยบ่
แซ่บ
ไปต้นไหนเจ้า
ไปได้บ่มีบ่ได้
อ๋อต้นไหนบ่
ได้แต่แนวนี่ล่ะ
อ่ะนี่แหละครับเซียนมาจากราศีสไลด์นะครับพี่น้องครับ
ปลานวลจันทร์หน่อย กินกี่โต ตัวหน่อย
โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง กระโหยักษ์ครับพี่น้องกระโหใหญ่ โอ้มันต้มยำแซ่บวะที่ครับปลาตัวนี้มันสิคล้ายๆกับปลาเก๋าปลานั่นมั้งซั่นเนาะ
แม่น
คล้ายๆกับเนื้อปลาเก๋าปลากระพง
นี่มันหน่อยอยู่ดิปกติมันใหญ่มันใหญ่กว่านี้
แม่นบ่ปกติมันใหญ่กว่านี้บ่ครับ
ยี่สิบโล
โอ
ยี่สิบกว่ากิ้โลก็มีสามสิบโลก็มี
ปลากระโหนี่บ่โอ้
แม่น แถวเกษตรวิสัยแถวนี่
มีแต่บักใหญ่ๆเลย
แถวไอ้ขอนแก่นขอนหยังไง
ครับครับ